อง สว่างกลางสกอน เอื้อมมาให้ พี่ยอมเยื่ออุรา
ได้ยินคำสำเนียงเสียงเสนาะ แสนไพเราะรสรักเป็นหนักหนา เหมือนยินเสียงหงทองที่ฟ้องฟ้า กล่อมสุนทรวอนว่าน่ายินดี ถึงแม้ว่าจะสนิท นิทรา ก็เพราะว่าเมื่อสดับสับเสียงพี่ ถึงดิฉันร้อนรุ่มกลุ่มฤดี เสียงเหมือนทิพย์พวารีมาประพรม แต่โอว่า อนิจจา ได้กินหวานมิช้านานก็ต้องกลืนทั้งคืนคม พอพี่ไปใจ น้องต้องระทม ยิ่งมาชม ก็ช้ำระกำใจ
ถ้าแม้นเลือกได้ตามใจ พี่ จะไปพ้นที่นี้นั้นหาไม่ จะยืนชมควันตาเป็นยาใจ กว่าจะได้สวมกอดในยอดรัก
โอ้พ่อยอดยาจิตของมิตรอายเมื่อไรลายจะได้เชยชิดชม กลิ่นหอมได้ ดอมดมห่างรักหักอารมณ์แสนระทมระทวยเอ่ย
ถ้าแม้นไม่เกรงใจ บิดาเจ้า จะลักองค์นงเยาว์จากตำหนัก นี่หากเกรงโชมชายจะทายคำ จึงจำหักใจคอยถ้อยที
โอ้อันโรเมดานะเจ้าเอ๋ยกระไรลายเจ้าบ่เคยช้ำใจ หมดหอมตอม ตรองในแทบจะบรรลัยหัวใจจะขาดแล้วเอ่ย
ไม่ยอดรักของพี่ หล่อนพูดเช่นนี้พี่เสียใจ อีใช่พี่นี้จะแกล้งเมื่อไหร่แล้วน้องแก้ว มันเป็นกรรมของเราแล้ว จึงไม่สมประสงค์
ดิฉันขอถามว่าเธอมีความคิดอย่างไรบ้าง
ความคิดมีหลายอย่างหลายประการนักหล่อน
อะไรบ้าง
อย่างหนึ่ง ฉันคิดว่าจะยกทัพมาล้อมเมืองนี้
ก็แล้วอย่างไรเล่า
มีข้อขัดข้องสำคัญอยู่คือ ไม่รู้จะยกทัพมาอย่างไร เพราะเรือของพระบิดาของฉันมีอยู่สามลำ ท่านก็เอาไปขายเขาเสียหมดแล้ว
ก็ไปหาเช่าเรือคนอื่นเขาไม่ได้หรือ
ขัดข้อง เพราะขุนคลังแกเอาเงินไปเข้าหุ้นส่วนแบงค์เสียหมด แล้วแบงก์ก็ล้มละลายเลยเสียด้วย
ก็กู้เงินใครเขาไม่ได้หรือ
ฉันเห็นว่ามีคนพอที่จะมีเงินกู้ได้อยู่รายเดียว <laughs> ก็แต่พระบิดาของหล่อนเท่านั้นเอง <laughs> แต่ว่าการที่จะกู้เงินท่านไปเช่าเรือบรรทุกกองทัพมาล้อมเมืองของท่านเองเนี่ย มันดูกระไรกระไรอยู่นะหล่อน
ก็ถ้าเช่นนั้นทำไมไม่ตรงไปทูลพระบิดาของตัวดิฉันตรงๆล่ะ
เออ จริงด้วย ลืมคิดไปได้ไงเนี่ย แต่ว่าหล่อนเชื่อเหรอว่าท่านจะยอมยกให้นะ
ข้อนั้นน่ะดิฉันรับประกันไม่ได้แต่ก็ยังไม่เคยมีใครได้ไปพูดจาสู่ขอโดยตรงเลย เพราะฉะนั้นถ้าเธอรีบไปพูดดู บางทีอาจจะสำเร็จได้กระมัง
ถ้าเช่นนั้นฉันจะรีบเข้าไปเดี๋ยวนี้ทีเดียวเลย
ไปเดี๋ยวนี้ไม่มีประโยชน์ เวลานี้ยังเป็นเวลาบรรทมกลางวันอยู่
แล้วเมื่อไหร่จะตื่นแล้วหล่อน
ราวบ่ายห้าโมง
ตกลง บ่ายห้าโมงฉันจะรีบเข้าไปทันที
ดีแล้ว เวลานี้ ไปซะก่อนดีกว่า
ลาทีนะ
เงียบกลางเงียบโอ้ย